ตั้งแต่ต้นเลยครับเตะซะโอ
อ้าวโห้
ย
ยังไงครับ
โอ้จุกครับแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นนักชกชื่อดังโอ้นี่ครับมาแกว่งเลยครับฮุกซ้ายครับเอ้ยยังไงครับ
ยังไงครับยังไง
โอ้เป๋ครับยังเป๋อยู่ครับผึ้งหลวงพึ่งแล้วปีกจะหักหรือเปล่าพึ่ง
ใหญ่เลยนะครับปากกาเลยครับฮุกซ้ายมาเลยครับแม่ผึ้งหลวงครับยังไงครับแม่โดนอัปเปอร์คัตไปอีก
เดือดตั้งแต่ต้นเลยครับเตะซะโอ
อ้าวโห้
ย
ยังไงครับ
โอ้จุกครับแล้วไหวไหมครับจบเลยครับหวังครับ เอาไปดูกันนิดนึง
ไปดูภาพช้าครับ ดูครับ แข้งนี้ครับโอ้โห ร่วงทันทีเลยครับ เหมือนกดปุ่มเลยครับปั๊บเข้าไปครับ
โอ้โหเตะเหมือนเข้าซี่โครงครับนี่ครับ แล้วมันเสียดมันจุกครับ
แม่ถ้าเป็นหมัดของมวยสากลก็ต้องบอกว่าเป็น liver shot เลยครับ แบบนี้ครับโอ้โหนี่ครับไล่ต่อยนี่ครับแม่เจียนอยู่เจียนไปเลยนะครับในช่วงแรกครับผึ้งหลวง โอ้โหดูครับหมัดของปากกาเหล็กนี่ก็แม่นเหลือเกิน นี่ครับแม่เซไปเซมาแต่ว่าครับมาได้แข้งซ้ายครับเรียบร้อยเลยครับ นี่ครับยึดพื้นโชว์ครับแรงเหลือเฟือจริงๆครับ
โอ้โห
We have a winner by way of knockout blue corner ผึ้งหลวงบ้านแรมบ้า
บอกว่าจบเพียงแค่ยกแรกครับ